เอาละครับ วันนี้เรามีมวยคู่เอกประจำรายการครับวันนี้นะฮะ เอ้ยสวย ซ้ายครับซ้ายสวยครับ ตะวันฉายเตะอีกครับโอ้ยนี่ซ้ายตะวันฉายเนี่ย โอ้ย โอ้ยคืนดอกนี้ครับ
ยากมาก มวยนี่ก็ยาก
โอ้ยสวยงามเฮ้ย เฮ้ย
ครั้งแรก
เป็นไงบ้างครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับผม
โอ้ดีไหมครับ
ยากมากครับ
โอเคครับสู้ครับมา
ประตูรั้ว
ปิดประตูรั้วปิดไว้ครับ
หนีกลับบ้านนะ
ห้ามหนีครับ
โอ้ยาก30%นะ
ติดครับสวยงามโอ้ยดีครับการสูงหน่อยครับกุ้งการสูงหน่อย เยี่ยมการสูงสวยครับยืนสวยบังสวยครับดีครับ เอ้ยแต่ติดขาครับไม่ได้แต้มครับติดขาการสูงนะครับการสูงนะครับ เอ้ยดอกนี้ครับเจาะยางไปหนึ่งดอกครับสวยงามนะครับ โอ้ยนี่ เอาแล้วครับโอ้ยซ้ายขวาโอ้ยเฮ้ย
ดีนะอาจารย์บอกให้แค่ 30%
ใช่ 30% ครับ
ร้อยเลยจ้า
ตายครับโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับพักครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับ
โอ้เป็นกำลังใจสูง